X-SERIES ยกสูง งบผ่อน 7,000 ไอเสมรถซิ่ง จัดให้มา สวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่ง คนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้ จัดรถสวยเข้าใหม่ ขวัญใจคนจน ขวัญใจยอดนิยมเป็น X-SERIES รถเดิมๆ รถบ้านแท้ๆ กับค่างวดผ่อนเพียงแค่ 7,000 ตลอดสัญญา ไปชมครับพี่น้อง นะสวยๆครับรถคันนี้ปี 18 19 เป็น X-SERIES ครับโตยกสูงสีขาวมุก ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ประดับยนต์รอบคัน ภายในพรม VIP เบาะหนังของ X-SERIES นะชุดแต่งของ X-SERIES นะพวงมาลัย multifunction หน้าจอเกียร์6 speed นะ ประตูเดิมหัวน็อตเดิมบ่มีถอด เม็ดอาร์คเดิมบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำ สวยๆ ปิ๊งปิ๊ง roll bar หลังพร้อม กิบกิบ ขับโตสูงนี่สบายใจดีครับพี่น้องเอ้ย หายห่วง ขับโตเตี้ยดิตึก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  ส่วนจีฮอด จุดหมาย หลังเคล็ดขัดยอกเบิดพอดี ยางมานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเมื่อยแห้ง ขับรถซิ่ง รถเดิมๆเนี่ยขับแล้วสบายใจที่สุด นะสวยมากพรมกระดุม กระจกไฟฟ้า โอ้ปุ่ม push start ด้วยนี่ อุ้ยคันนี้สวยกิ๊บเลย ซื้อมาใช้เองดีกว่ามั้ง
เห็นพูดแบบนี้ทุกคันอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs>
ดูเลขไมล์ ไมล์ 60,000 โล พวงมาลัย multifunction นะประตู หัวน็อตไม่มีถอด เม็ดอาร์คเดิม มาเบอร์ของเครื่อง โอ้ เครื่องงามๆเลยร่องแก้มก็เดิมฝากระโปรงก็ไม่เคยถอด เครื่อง1,900สติ๊กเกอร์อยู่ครบ ชักก้านน้ำมันมาบ่มีพุ่ง เครื่องเดิมๆ รับประกันเลยว่าคันนี้บ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถัง แจ้งเปลี่ยนสี แจ้งเปลี่ยนเล่ม รับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวถังของรถเดิมทุกสิ่งทุกอย่าง ออกรถ0 บาท นะ ผ่อนเดือนละ 7,000 ได้ X-SERIES ปี 2019 ยกสูงนะจัดได้ทุกอาชีพมาเลย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถม ประมงทุกอาชีพ จบ0 บาทผ่อน7,000ไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานทีมคำว่า โคตรสด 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 ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดวัยรุ่น